เทคนิคสำคัญในการอัดคลิปนะคะ นี่คืออุปกรณ์ในการอัดคลิปนะคะ ไมค์โบย่า อันเดียวค่ะ ที่ติดตัวตลอด ซื้อเอามาใช้ดูนะคะ เสียงดีมากค่ะทุกคน โหลด test โหลด test อุปกรณ์ที่ต้องมีเลยนะคะ สำหรับสายออนไลน์นะคะ ที่ต้องมีคือนี่เลยค่ะทุกคน ไมค์นะคะ สายก็จะยาวมากเลยนะคะ สามารถน่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะคะ มันขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไมค์นะคะ โค้ชฉายใช้ของโบย่านะคะ สั่งใน Shopee นะคะ สั่งวันเดียว 2 วันก็ได้แล้วนะคะ รู้สึกจะราคาประมาณ 200 กว่าบาท สั่งมานานแล้วค่ะ ใช้ดีค่ะ ทนด้วยค่ะ เสียงก็ดี โอเคค่ะ ไม่ต้องซื้อตัวแพงนะคะ โค้ชฉายแนะนำเลยนะคะ ไมค์โบย่าค่ะ สายยาวมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ขาตั้งกล้องนะคะ โอเคนะคะ ลองจัดมาเลยนะคะทุกคน